สวัสดีค่ะ นี่คือช่องทุกเรื่องในโลกใบนี้ คลิปวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการเปรียบเทียบเรือรบระหว่างประเทศในกลุ่มอาเซียนตามที่มีคนเรียกร้องกันมาค่ะ ก่อนอื่นเราจะพิจารณาถึงสาเหตุของการเพิ่มอำนาจทางทะเลที่เกิดขึ้นในกลุ่มประเทศอาเซียน และจะพิจารณาสั้นๆที่เรือดำน้ำและเรือรบล่าสุดของประเทศสำคัญในอาเซียนค่ะ หากพิจารณาสาเหตุหลักที่ทำให้อำนาจทางทะเลของประเทศอาเซียนเพิ่มขึ้น จะเห็นได้ว่าเกิดจากปัจจัยภายนอกที่เรียกว่านโยบายการขยายตัวของจีน และความขัดแย้งระหว่างสหรัฐกับจีน ความขัดแย้งระหว่างสองประเทศมหาอำนาจคือสหรัฐและจีน และนโยบายการขยายอำนาจของจีนในทะเลจีนใต้ ก่อให้เกิดภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกทางยุทธศาสตร์ใหม่สำหรับอาเซียน ในสภาวะแบบนี้เป็นเพราะสถานการณ์ทางการเมืองและผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจของสมาชิกอาเซียน ซึ่งแต่ละประเทศก็มีความแตกต่างกัน ดังนั้นทิศทางการตอบสนองของแต่ละประเทศในสมาชิกอาเซียน จึงแตกต่างกันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อดูจากรายงานที่ตีพิมพ์ในปี สองพันสิบสี่ เราจะรู้ว่าประเทศในอาเซียนมีปฏิกิริยาต่อจีนที่แตกต่างกัน ตารางนี้แสดงให้เห็นถึงจุดยืนของแต่ละประเทศในกลุ่มอาเซียนในการตอบสนองต่อผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจและภัยคุกคามต่อความมั่นคงที่มีต่อประเทศจีน โดยเส้นแนวนอนจะแสดงการตอบสนองต่อผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ ถ้าไปทางขวายิ่งมากเท่าไหร่ นั่นหมายถึงปัจจัยนี้มีผลอย่างมาก ส่วนแนวตั้งจะแสดงถึงการเมืองและความมั่นคง ถ้ายิ่งสูงนั่นหมายถึงการผลักดันให้มีผลประโยชน์ต่อทางการเมืองและความมั่นคงสูง ยกตัวอย่างเช่น ประเทศอินโดนีเซียอยู่ตำแหน่งขวาบนสุด เพราะมีผลต่อผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจอย่างมากกับประเทศจีน จึงอยู่ด้านขวา และมีผลต่อการเมืองและความมั่นคงสูง จึงอยู่บนสุด ดังนั้นตำแหน่งจึงอยู่ขวาบน Soft Balancing ในตารางหมายถึงกลยุทธ์การเผชิญหน้าที่มีระยะห่างปานกลางจากประเทศจีน มากกว่าการเผชิญหน้าที่รุนแรงกับจีน Hedging การป้องกันความเสี่ยง เป็นกลยุทธ์ที่ผสมผสานการเผชิญหน้าและมีความร่วมมืออย่างเหมาะสม Cooperation หมายถึงความร่วมมือเป็นประเทศที่ให้ความร่วมมืออย่างแข็งขันกับจีนอย่างแท้จริง รายงานที่อ้างถึงเผยแพร่ในปี สองพันสิบสี่ ดังนั้นจึงไม่ใช่ข้อมูลล่าสุดของประเทศฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์ควรได้รับการจัดตำแหน่งเป็นป้องกันและกำจัดความเสี่ยงหลังจากที่ดูเตเต้เป็นประธานาธิบดีในปี สองพันสิบหก ดังที่แสดงในตารางประเทศในกลุ่มอาเซียนที่มีการเผชิญหน้าอย่างเข้มข้นกับจีนในปัจจุบันก็คือเวียดนามและอินโดนีเซีย อินโดนีเซียรู้สึกได้ถึงภัยคุกคามต่อความมั่นคงทางทะเล เนื่องจากกรณีพิพาทเรื่องหมู่เกาะนาทูนากับจีน และประกาศวิสัยทัศน์ที่จะเป็นประเทศที่เป็นศูนย์กลางทางทะเลในปี สองพันสิบสี่ นโยบายนี้เป็นนโยบายที่มุ่งที่จะลดนโยบายที่เน้นอาเซียนเป็นศูนย์กลาง และต้องการขยายอิทธิพลทางทะเล จึงกลายเป็นโอกาสในการส่งเสริมความสมัยใหม่ของกองทัพเรืออินโดนีเซีย ตอนนี้เรามาดูรายละเอียดของแต่ละประเทศในอาเซียนตามการจัดอันดับทางทหารหรือ จี เอฟ พี ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด กันค่ะ แต่ถ้าต้องการทราบ สิบ อันดับประเทศที่มีอำนาจทางทหารในปี สองพันยี่สิบเอ็ด สามารถดูได้จากคลิปย้อนหลังของเรานะคะ ในการจัดอันดับอำนาจทางทหารตาม จี เอฟ พี ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด อินโดนีเซียถูกจัดให้อยู่ในอันดับที่ สิบหก เมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน อินโดนีเซียได้ประกาศเรื่องสัญญาซื้อเครื่องบินขับไล่ลาฟาของฝรั่งเศสจำนวน สามสิบหก ลำ เรือฟริเกตชั้น FREMM จำนวน หก ลำ และเรือฟริเกตขนาดเบาใช้แล้ว สอง ลำ หากทุกอย่างเป็นไปตามแผน อินโดนีเซียจะมีกองกำลังทางเรือที่มีอำนาจมากที่สุดในกลุ่มประเทศอาเซียนในอนาคต เรือฟริเกตชั้น FREMM เป็นเรือฟริเกตขนาดใหญ่ที่จัดเป็นเรือที่มีความสามารถในการต่อต้านเรือดำน้ำ ต่อต้านอากาศยาน ต่อต้านเรือ ต่อต้านภาคพื้น และความสามารถในการทำสงครามอิเล็กทรอนิกส์ได้อย่างดีเยี่ยม โดยมีระวางขับน้ำอยู่ที่ หกพัน ตัน นอกจากนี้เมื่อเร็วๆนี้มีข่าวที่รั่วไหลออกมาเกี่ยวกับแผนการใช้จ่ายด้านการป้องกันประเทศของอินโดนีเซีย เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่ามีแผนจะใช้จ่ายงบประมาณจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบห้าพัน ล้านดอลลาร์ในการป้องกันประเทศในอีก ห้า ปีข้างหน้า นี่เป็นจำนวนเงิน สาม เท่าของเงินที่ใช้จ่ายด้านงบประมาณในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมา และในปัจจุบันอินโดนีเซียมีเรือดำน้ำดีเซลไฟฟ้าที่ไม่มีระบบ เอ ไอ พี จำนวน สี่ ลำ แต่เป็นที่ทราบกันดีว่าอินโดนีเซียวางแผนที่จะซื้อเรือดำน้ำอีก แปด ลำในอนาคต รวมมีเรือดำน้ำทั้งหมด สิบสอง ลำ ในการจัดอันดับอำนาจทางทหารของ จี เอฟ พี ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เวียดนามถูกจัดอยู่ในอันดับที่ ยี่สิบสี่ ลักษณะที่เด่นที่สุดของกองกำลังทางเรือของประเทศเวียดนามก็คือ เรือดำน้ำ หก ลำ เรือฟริเกต สี่ ใน เก้า ลำ และเรือลาดตระเวนจำนวน แปด ใน สิบสาม ลำ เป็นเรือล่าสุดที่ได้ประจำการภายในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา เรือดำน้ำของเวียดนามเป็นเรือดำน้ำชั้น Kilo ที่ผลิตในประเทศรัสเซีย ซึ่งไม่มีระบบ เอ ไอ พี แต่ได้รับการจัดอันดับให้เป็นหนึ่งในเรือดำน้ำที่เงียบที่สุด อันที่จริงหลังจากที่เวียดนามมีเรือดำน้ำเมื่อจีนส่งกองกำลังสำรวจไปยังบริเวณน่านน้ำที่เป็นข้อพิพาทกับเวียดนาม ก็ได้ส่งเรือตรวจการขนาดใหญ่อีก สี่ ลำไปพร้อมกันด้วย สิ่งนี้แสดงให้เห็นถึงคุณค่าทางยุทธศาสตร์ของเรือดำน้ำ เนื่องจากพวกเขามักจะส่งกองกำลังสำรวจเท่านั้น โดยที่ไม่มีเรือตรวจการไปยังน่านน้ำของฟิลิปปินส์ซึ่งไม่มีเรือดำน้ำ และเรือฟริเกตลำล่าสุดของเวียดนามคือเรือฟริเกตชั้นเจอพาร์ดที่ผลิตในรัสเซียโดยมีระวางขับน้ำอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย ตัน เนื่องจากในรัสเซียเรือนี้จะถูกจัดอยู่ในประเภทเรือลาดตระเวน ดังนั้นจึงถูกจัดให้เป็นเรือฟริเกตขนาดเบา อย่างไรก็ตามเวียดนามมีการใช้จรวด Yahont รุ่น พี แปดร้อย เป็นจรวดนำวิถีซูเปอร์โซนิกด้วยความเร็วมากกว่า สอง เท่าเสียง โดยติดตั้งระบบป้องกันชายฝั่ง เค สามศูนย์ศูนย์ พี ที่ผลิตในรัสเซียสำหรับการป้องกันชายฝั่ง ด้วยเหตุนี้ความสามารถในการป้องกันชายฝั่งของเวียดนามจึงอยู่ประมาณ หนึ่ง ร้อยสามสิบถึงสองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ซึ่งมีการประเมินว่าอยู่ในระดับที่สามารถต่อต้านระบบป้องกันขีปนาวุธที่ติดตั้งบนเรือประจำบานของจีนได้ ในการจัดอันดับอำนาจทางทหารของ จี เอฟ พี ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ประเทศไทยอยู่ในอันดับที่ ยี่สิบหก อย่างที่ทราบกันดีว่าประเทศของเรากำลังดำเนินการจัดซื้อเรือดำน้ำระดับชั้นหยวนจากประเทศจีนจำนวน สาม ลำ ที่ติดตั้งระบบ Stirling AIP ถ้าอยากเข้าใจเรื่องเรือดำน้ำระบบ เอ ไอ พี สามารถดูคลิปย้อนหลังเกี่ยวกับเรือดำน้ำที่ไทยกำลังจะจัดหาได้ค่ะ จะทำให้เข้าใจได้มากยิ่งขึ้นค่ะ มาต่อกันเลยนะคะ การเปิดตัวเรือดำน้ำที่ติดตั้งระบบ เอ ไอ พี จำนวน สาม ลำนั้น คาดว่าจะช่วยปรับปรุงและเพิ่มความสามารถในการปฏิบัติการของกองทัพเรือไทย ได้อย่างมีนัยสำคัญ เช่นเดียวกับความสามารถในการป้องกันเรือรบ ต่อต้านทางบก และต่อต้านเรือดำน้ำ ความสามารถในการรวบรวมข่าวกรอง เนื่องจากสามารถจมอยู่ใต้น้ำได้เป็นเวลานาน ในบรรดาเรือฟริเกตทั้ง เจ็ด ลำของประเทศไทย เรือลำใหม่นี้จัดอยู่ในประเภทเรือฟริเกตชั้นแดกู โดยมีระวางขับน้ำอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย ตัน และใช้ระบบการต่อสู้ของซาบ จนถึงปัจจุบันเป็นเรือฟริเกตที่มีความสามารถต่อต้านอากาศ ต่อต้านภาคพื้น ต่อต้านเรือ ต่อต้านเรือดำน้ำ และความสามารถในการทำสงครามอิเล็กทรอนิกส์ ในอาเซียนจัดเป็นเรือรบที่ทรงอานุภาพที่สุด ควบคู่ไปกับเรือฟริเกตชั้น Formidable ของสิงคโปร์ กองทัพเรือฟิลิปปินส์ยังซื้อเรือฟริเกตชั้นแดกูด้วยเช่นกัน แต่เรือรบชั้นแดกูของกองทัพเรือฟิลิปปินส์เป็นรุ่นปรับลดรุ่นเนื่องจากปัญหาด้านงบประมาณ และเรือฟริเกตชั้นแดกูที่กองทัพไทยเป็นเจ้าของนั้น เป็นที่รู้กันว่ามีประสิทธิภาพการทำงานที่แตกต่างกันมาก เพราะเป็นรุ่นที่อัปเกรด ในการจัดอันดับอำนาจทางทหารของ จี เอฟ พี ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เมียนมาอยู่ในอันดับที่ สามสิบแปด เป็นเรือดำน้ำชั้น Kilo แบบเก่าจำนวนหนึ่งลำ ซึ่งอินเดียได้ซื้อมาจากสหภาพโซเวียตในทศวรรษ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ และมอบให้กับเมียนมาโดยเป็นส่วนหนึ่งของความร่วมมือทางทหารในปี สองพันยี่สิบ เป็นที่ทราบกันดีว่าอินเดียได้จัดหาเรือดำน้ำให้กับเมียนมาเพื่อป้องกันอิทธิพลของจีนที่เพิ่มขึ้นในเมียนมา และเพื่อเสริมสร้างความร่วมมือทางทหาร แม้ว่าจะเป็นเรือดำน้ำรุ่นเก่าแต่ก็มีความลึก สามร้อย เมตร และสามารถบรรทุกอาวุธต่างๆได้ เป็นระบบอาวุธที่ได้เปรียบในเชิงยุทธศาสตร์ของกองทัพเรือเมียนมา เมียนมามีเรือฟริเกตทั้งหมด ห้า ลำ ส่วนใหญ่เข้าประจำการภายใน สิบ ปี แต่เรือฟริเกตขนาด สองพัน ตัน ที วาย พี ศูนย์ห้าสาม จำนวน สอง ลำ ที่นำเข้าจากประเทศจีนมีการประเมินประสิทธิภาพการทำงานว่าไม่ดีเท่าที่ควร และเรือฟริเกตขนาด สามพัน ตัน จำนวน สาม ลำ สร้างขึ้นในเมียนมาโดยได้รับความช่วยเหลือจากจีน นอกจากนี้เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าขณะนี้กำลังสร้างเรือฟริเกตขนาด สี่พัน ตันของตัวเอง และมีแผนที่จะมีเรือฟริเกตทั้งหมด หก ลำในอนาคต และระบบอาวุธของเรือฟริเกตที่ผลิตในพม่านั้นผลิตในประเทศอินเดีย จีน รัสเซีย และเกาหลีเหนือ ในการจัดอันดับอำนาจทางทหารของ จี เอฟ พี ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด สิงคโปร์อยู่ในอันดับที่ สี่สิบ จุดยืนของสิงคโปร์และมาเลเซียต่อจีนนั้นมีข้อได้เปรียบทางเศรษฐกิจ แต่ในขณะเดียวกันพวกเขาก็มองถึงภัยคุกคามต่อความมั่นคง สิงคโปร์ดำเนินตามโมเดลทางทหารที่มีขนาดเล็กแต่ทรงพลัง เช่นเดียวกับอิสราเอล สวิตเซอร์แลนด์ และสวีเดน และมีชื่อเสียงในด้านการแนะนำอาวุธใหม่ล่าสุด โดยอาศัยอำนาจทางเศรษฐกิจที่แข็งแกร่ง จนถึงปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ กองทัพเรือสิงคโปร์อยู่ในอันดับการป้องกันชายฝั่งด้วยขีปนาวุธคอร์เวตและเรือลาดตระเวน ด้วยเหตุที่กองทัพเรือสิงคโปร์มีปัญหามากมายในการกำจัดโจรสลัดในช่องแคบมาลากาในช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ และสิ่งนี้เองนำไปสู่การซื้อเรือฟริเกตชั้น Formidable ที่น่าเกรงขาม ปัจจุบันสิงคโปร์มีเรือฟริเกตระดับ Formidable จำนวน หก ลำ เรือฟริเกตชั้น Formidable เป็นเรือฟริเกตรุ่นอัปเกรดจากเรือฟริเกตชั้น Rafale เป็นเรือฟริเกตอเนกประสงค์ที่มีระวางขับน้ำ สามพันสองร้อย ตัน พร้อมประสิทธิภาพการล่องหนที่ยอดเยี่ยม ลักษณะเด่นของเรือฟริเกตชั้นนี้คือ โครงสร้างทั้งหมดบนตัวเรือได้รับการออกแบบมาเพื่อลดการสะท้อนของคลื่นวิทยุ และมีลักษณะทันสมัย เรียบ โดยไม่มีอาวุธ เรดาร์ และเสาอากาศติดตั้งด้านนอกให้เห็น โดยปิดอุปกรณ์ทั้งหมดไว้ด้านภายในเกือบทั้งหมด และสิงคโปร์มีเรือดำน้ำ สี่ ลำ โดย สอง ลำติดตั้งระบบ Stirling AIP สิงคโปร์เป็นประเทศเดียวในอาเซียนที่มีเรือดำน้ำที่ติดตั้งระบบ เอ ไอ พี นอกจากนี้เรือดำน้ำที่ผลิตในเยอรมันอีก สี่ ลำที่ติดตั้งระบบ เอ ไอ พี แบบเซลล์เชื้อเพลิง จะเข้าประจำการภายในปี สองพันยี่สิบสี่ จากการจัดอันดับอำนาจทางทหารของ จี เอฟ พี ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาเลเซียอยู่ในอันดับที่ สี่สิบสี่ ปัญหาของกองทัพเรือมาเลเซียคือ สองในสามของเรือประจันบานมีอายุมากกว่า สามสิบ ปี และความทันสมัยของกองทัพเรือมาเลเซียถูกมองว่ามีปัญหามากที่สุด ปัจจุบันเรือดำน้ำที่ดำเนินการโดยกองทัพเรือมาเลเซียกำลังประจำการเป็นเรือดำน้ำดีเซลไฟฟ้าชั้น สกอร์เพน จำนวน สอง ลำ โดยไม่มีระบบ เอ ไอ พี และอีก สอง ลำมีแผนที่จะเปิดตัวในอนาคต อย่างไรก็ตามเรือฟริเกตลำล่าสุดที่จะมาแทนเรือที่มีระวางขับน้ำอยู่ที่ สามพันสองร้อย ตัน กำลังอยู่ในขั้นตอนการสร้างเรือฟริเกตชั้นโกวินจำนวน หก ลำ โดยได้รับความร่วมมือจากฝรั่งเศสด้วยการสร้างเอง มีการโต้เถียงกันมากเนื่องจากกำหนดการล่าช้ากว่าที่คาดไว้ ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นประมาณ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากล่าช้ากว่าแผนที่วางไว้ถึง สอง ปี เนื่องจากขาดเทคโนโลยีทางเรือและการจัดการที่ไม่ดี ณ ตอนนี้ยังไม่ทราบว่าการก่อสร้างเรือฟริเกตจะแล้วเสร็จเมื่อใด จากสถานการณ์ภายนอกที่ทำให้แต่ละประเทศต้องเพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันตัวเอง ทำให้เมื่อประเทศเพื่อนบ้านเพิ่มกองกำลังทางเรือ ก็มีความจำเป็นที่ประเทศตัวเองต้องเพิ่มกองกำลังของตัวเองเพื่อความมั่นคงในชาติ นั่นเป็นธรรมชาติของการเพิ่มการป้องกันประเทศ แต่ถ้าสหรัฐและจีนลดความตึงเครียด และไม่มีปัจจัยจากภายนอกมา และประเทศในอาเซียนไว้ใจและร่วมมือร่วมพลังในการป้องกันประเทศในกลุ่มอาเซียนด้วยกันเองแล้ว ปัจจัยภายนอกที่จะเข้ามาก็จะทำให้สถานการณ์ดูเบาบางขึ้น และลดความตึงเครียดในกลุ่มประเทศได้ วันนี้เรามาดูสถานการณ์เรือดำน้ำและเรือรบในประเทศกลุ่มอาเซียนอย่างคร่าวๆกันแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตาม รับชม แชร์ และคอมเมนต์นะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ